ราวบ้านช่องต่างๆนะคะล้วนมีการควบคุมการปิดเปิดหลอดไฟด้วยสวิตช์นะคะ แต่เพื่อความรวดเร็วและก็ประหยัดเวลาในการควบคุมนะคะ เราจึงมีการสร้างโปรแกรมขึ้นมาเพื่อใช้ในการควบคุมหลอดไฟนะคะ อีกทั้งในปัจจุบันเนี่ยตึกราวบ้านช่องอาคารต่างๆ ที่สร้างขึ้นมีหลายชั้นค่ะทำให้ต้องเสียเวลาในการควบคุมหลอดไฟเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าเรามีอุปกรณ์ควบคุมหลอดไฟด้วยการป้อนคำสั่งผ่านคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้ประหยัดเวลาแล้วก็สามารถควบคุมการปิดเปิดหลอดไฟได้อย่างรวดเร็วตรงตามความต้องการค่ะ
ค่ะสำหรับอุปกรณ์ในการทดลองนะคะ ก็จะมี ตัวคอมพิวเตอร์ โปรแกรม Arduino และก็ในแผงวงจรไฟฟ้าก็จะมี สายไฟ ตัวต้านทาน แล้วก็ซิลิคอนชิป แล้วก็หลอดไฟอีก2ดวงค่ะ ต่อไปขั้นตอนการต่ออุปกรณ์การควบคุมหลอดไฟด้วยการป้อนคำสั่งผ่านคอมพิวเตอร์ค่ะ
เขียนวงจรเพื่อควบคุมหลอดไฟโดยใช้โปรแกรม Arduino ค่ะ
จากโปรแกรมที่กำหนดขึ้นมาโดยระบุตำแหน่งขาที่ 6 เป็น LED 1 และขาที่ 7 เป็น LED 2 และกราวด์แล้วก็ไฟฟ้า ที่ 5 โวลต์ แล้วก็ TH และ RH จะต่อกับอุปกรณ์ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ค่ะ จากนั้นโดยที่มีเงื่อนไขบอกว่า ให้ LED 1 LED 1 ไฟติด ส่วน 2 ก็คือให้ LED ที่ 2 ดับ แล้วก็จะสลับกันก็คือ LED 2 จะติด LED 1 จะดับ 3 ก็คือให้ทั้งสอง LED ทั้งสองไฟจะติด 4 ก็คือให้ LED ทั้งสองจะดับค่ะ
จากเงื่อนไขข้างต้นที่เรากำหนดนำมาป้อนลงในโปรแกรม Arduino โดยที่เงื่อนไขตัวที่ 1 ป้อนรหัส 12 LED 1 จะติด เงื่อนไขที่ 2 ก็คือป้อนรหัส 34 LED 2 จะติด 3 ก็คือป้อนรหัส 56 LED ทั้งสองจะติด 4 ก็คือป้อนรหัส 78 LED ทั้งสองจะดับ